สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คราวที่แล้วเราได้พูดถึงอาณาจักรเจนละ ซึ่งเป็นอาณาจักรของขอมโบราณ และก็ทิ้งท้ายว่าจะเล่าถึงขอมโบราณในสมัยพระนครหลวง ซึ่งเป็นยุคที่เชื่อมต่อกัน และวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับอาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณ สมัยพระนครหลวงกัน จะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ เมื่ออาณาจักรเจนละเสียทีแก่ชวานะครับ แล้วกษัตริย์ชวาแต่งตั้งพระเจ้าชัยวรมันที่สองเป็นเจ้า โดยขึ้นตรงต่อชวา แต่พระเจ้าชัยวรมันที่สองนั้น พระองค์กลับตั้งตนเป็นอิสระ และรวบรวมอำนาจเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง แล้วปลดแอกจากชวา เมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่สองรวมอำนาจเป็นปึกแผ่นแล้ว ได้สร้างนครหลวงขึ้นบริเวณทะเลสาบเขมร สมัยนครหลวงนั้นนะครับ ถือได้ว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองอย่างสูงสุดในประวัติศาสตร์ขอมหรือเขมรโบราณ เป็นระยะที่วางรากฐานการปกครองที่กษัตริย์มีอำนาจดุจพระเจ้าหรือเทวราชา มีการจัดระบบชลประทานขนาดใหญ่ และกำเนิดศิลปกรรมการก่อสร้างขนาดใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นศิลปกรรมที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับ นักประวัติศาสตร์ได้สันนิษฐานว่าในสมัยที่ขอมรุ่งเรืองนี้ มีบริเวณที่อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรสมัยนี้ก็คือ ประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน ตอนใต้ของเวียดนาม ภาคใต้ของลาว และภาคตะวันออกของไทยจากบริเวณที่ราบสูงโคราชลงไปจนถึงจันทบุรี ส่วนตรงดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นอาณาจักรทวารวดี เขมรโบราณสมัยนครหลวงในที่นี้นะครับ จะขอแบ่งเป็น2ยุคที่โดดเด่นก็คือยุคเริ่มต้นระหว่างคริสตศตวรรษที่ 10 กับยุครุ่งเรืองสูงสุดนะครับ ระหว่างคริสตศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ส่วนยุคเสื่อมนั้นไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมากนะครับ ก็จะไม่ขอเล่ามากก็แล้วกันนะครับ เราไปดูที่ยุคเริ่มต้นก่อตัวกันเลยครับ ขอกล่าวเฉพาะสมัยกษัตริย์ที่สำคัญและมีผลงานเด่นนะฮะ เริ่มจากพระเจ้าชัยวรมันที่สองเป็นผู้รวบรวมอาณาจักรก่อตั้งนครหลวง แต่ก็มีนักวิชาการนะฮะสันนิษฐานว่าพระองค์ไม่ได้เป็นผู้สร้างตัวเมืองพระนครจริง ในสมัยของพระองค์นั้นมีบันทึกอยู่ในจารึกสรับกักถม ซึ่งก็แปลโดยหลุยส์ฟิโน ว่าพระองค์นั้นเริ่มรัชกาลของพระองค์ด้วยการสร้างเมืองหลวงให้ชื่อว่าอินทรปุระ พระองค์ยังได้พราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่าศิวะไกวันนะฮะมารับราชการกับพระองค์ และวางรากฐานการปกครองที่กษัตริย์อยู่ในฐานะอันสูงส่งที่เรียกว่าเทวราชา ถือว่ากษัตริย์นั้นเป็นภาคหนึ่งของพระศิวะ อำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวะมาสถิตอยู่ในองค์กษัตริย์ โดยใช้พราหมณ์เป็นผู้กระทำพิธีทางศาสนา นิยมสร้างศิวลึงเป็นสัญลักษณ์แทนพระศิวะ และก็เป็นสัญลักษณ์แทนบุคลิกภาพของกษัตริย์ผู้สร้างนั้นด้วยนะครับ มีความเชื่อว่าอาณาจักรจะมั่นคงเป็นปึกแผ่นหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการทำพิธีบูชาศิวลึงได้อย่างถูกต้องหรือไม่ วิหารที่ประดิษฐานศิวลึงนั้นก็ต้องสร้างบนเนินเขานะครับ ถ้าไม่มีเนินเขาตามธรรมชาติ ก็จะต้องสร้างเนินเขาจำลองขึ้นมาแทน ยอดวิหารนั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรและของจักรวาลด้วยนะครับ ดังนั้นในยุคเขมรพระนคร ลัทธิเทวราชจึงเฟื่องฟูมากนะครับ และก็ยังถ่ายทอดไปยังดินแดนใกล้เคียงด้วย จากนั้นต่อมาพระองค์ได้ย้ายศูนย์กลางอาณาจักรมาอยู่บริเวณทะเลสาบเขมร เพราะเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ที่สร้างความอยู่ดีกินดีให้แก่ประชาชนได้อย่างดีนะครับ พระองค์ได้สร้างเมืองหลวงขึ้นอีกชื่อหิริหราลัย ต่อมาก็สร้างเมืองหลวงแห่งที่3ชื่ออมเรนทรปุระ และในที่สุดพระองค์ก็ย้ายไปที่ภูเขาพนมกุเลน บนเขานี้พระองค์ได้สร้างเมืองมเหนทรบรรพตขึ้น แต่สุดท้ายพระองค์ก็กลับมาอยู่ที่หิริหราลัยจนสวรรคต รัชกาลของพระองค์นั้นก็นับได้ว่าเป็นรากฐานแห่งความยิ่งใหญ่นะฮะ จากรัชกาลนี้เป็นต้นไปนะครับ วิหารบนภูเขาจะเป็นใจกลางแห่งราชธานี ถือว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เป็นที่ที่เทวราชาติดต่อกับโลกของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็คือเทพเจ้าเช่นกัน วิหารนั้นก็เป็นเครื่องอุทิศแก่พระองค์เมื่อมีพระชนชีพอยู่ และเมื่อสิ้นพระชนไป วิหารก็จะกลายเป็นสุสานของพระองค์ หลังสิ้นสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่สองก็มีพระเจ้าชัยวรมันที่สามซึ่งเป็นโอรสของพระองค์ครองราชย์ต่อ ซึ่งพระองค์นั้นก็มีชื่อเสียงนะฮะในการล่าช้าง ส่วนรายละเอียดของพระองค์นั้นก็ไม่มากนะครับ ฉะนั้นจึงขอข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ จนต่อมาก็ถึงสมัยของพระเจ้าอินทรวรมันที่หนึ่งที่สร้างชื่อเสียงไว้อย่างโดดเด่นนะครับ สมัยอินทรวรมันที่หนึ่งสมัยนี้มีชื่อเสียงในการเป็นผู้ริเริ่มงานชลประทานขนาดใหญ่ในทะเลสาบเขมร ได้สร้างอ่างเก็บน้ำเป็นเหมือนทะเลสาบขนาดใหญ่ทำให้สมัยต่อมาเนี่ยเอาเป็นเยี่ยงอย่าง พระองค์ยังสร้างวิหารนะฮะที่เป็นผลงานที่มีชื่อเสียง นั่นก็คือสร้างวิหารด้วยหินขนาดใหญ่เป็นครั้งแรก ก่อนหน้านี้สร้างด้วยอิฐ วิหารนั้นชื่อบากอง เป็นที่เก็บศิวลึงที่ชื่อว่าอินทเรศวร วิหารเป็นแบบพีระมิด เป็นลาน5ชั้นขึ้นไป มีวิหารอยู่บนยอด การสร้างคล้ายกับบุโรพุทโธของชวา นักประวัติศาสตร์ก็แซวว่าพระองค์นั้นจะสร้างวิหารบากองเพื่อแข่งกับราชวงศ์ไซเลนหรืออย่างไร นอกจากนั้นก็มีวิหารพระโคเป็นที่ประดิษฐานประติมากรรมบรรพบุรุษ และก็ยังมีวิหารอื่นๆนะฮะ นับเป็นงานก่อสร้างรุ่นแรกที่เป็นศิลปะเขมรยุคคลาสสิกเลยทีเดียว ในจารึกหลักหนึ่งก็เรียกพระองค์ว่าราชสีห์แห่งหมู่กษัตริย์ ต่อมาก็ถึงสมัยของพระเจ้ายโสวรมันที่1สมัยนี้นะครับได้สร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขึ้นอีกเพื่อรองรับน้ำจากแม่น้ำเสียมราชไว้ใช้ในฤดูแล้งนะฮะ มีการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เรียกว่าบารายที่ตะวันออกและขุดคลองระบายน้ำจากทะเลสาบออกไปโดยรอบตามไร่นาของประชาชนทำให้เศรษฐกิจมั่นคงมีการเพาะปลูกตลอดปี เมื่อพระเจ้ายโสวรมันที่1ครองราชย์ได้2 ปีพระองค์ทรงวางแผนสร้างเมืองหลวงใช้ชื่อใหม่ตามนามของพระองค์ว่ายโสธรปุระเป็นเมืองแรกในกลุ่มนครหลวงที่มีคูโดยรอบกั้นไว้เป็นคูน้ำขั้นดินนะฮะภายในคูเมืองเป็นบ้านเรือนราษฎรไร่นา และด้วยนิสัยการชอบสร้างวิหารของพระองค์พระองค์จึงสร้างวิหารบนยอดเขาขึ้นอีกมากมายที่สำคัญก็คือเขาพระวิหารบนเทือกเขาดงเล็กนะฮะที่เป็นข้อพิพาทกันระหว่างกัมพูชากับไทยนั่นเอง หลังจากสมัยของพระเจ้ายโสวรมันที่1ก็เกิดความวุ่นวายต่างๆมากมายและประวัติศาสตร์ก็ขาดขาดหายๆนะฮะยากแก่การนำเสนอจนกระทั่งถึงสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่5ซึ่งเป็นสมัยที่มีความเจริญของศิลปวิทยานั่นเอง สมัยชัยวรมันที่5สมัยนี้รุ่งเรืองอย่างมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของศิลปวิชาการเช่นวรรณคดีศาสนาปรัชญา จนนักประวัติศาสตร์ระบุว่าไม่มียุคใดจะรุ่งเรืองทางศิลปวิทยาเท่ายุคนี้อีกแล้ว พวกพราหมณ์นั้นมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ความรู้ด้านต่างๆแม้กระทั่งสตรีนะครับในสมัยนี้ก็ยังสนใจศึกษาหาความรู้กันมากมาย เอกสารจีนถึงกับยกย่องว่าสตรีในราชสำนักเขมรมีความรู้ดีมากวิหารที่พระองค์นะฮะอุทิศตัวสร้างขึ้นอย่างสวยงามที่สุดในสมัยนี้ก็คือวิหารบรรทายศรีนักประวัติศาสตร์มองว่าเทวสถานแห่งนี้ไม่ได้งามเฉพาะตัวสถาปัตยกรรมอย่างเดียวแต่ยังมีภาพสลักที่สวยงามที่สุดอีกด้วย เมื่อสิ้นสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่5นะครับเขมรโบราณก็เกิดสงครามกลางเมืองเป็นระยะเวลายาวนานหลายปี จนในที่สุดกษัตริย์สุริยวรมันที่1ทรงปราบจลาจลได้สำเร็จและครองราชย์ต่อมาในยุคนี้ได้รับการยกย่องว่าเขมรโบราณรุ่งเรืองสูงสุดซึ่งมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เท่าเทียมกัน3พระองค์ที่จะเล่าถึงก็คือ สุริยวรมันที่1สมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่1นั้นกล่าวกันว่าพระองค์นั้นขึ้นครองราชย์ต่อจากพระเจ้าอาทิตยวรมันที่1ผู้ที่ถูกเรียกว่ากษัตริย์ผู้เป็นเงาลอยผ่านราชบัลลังก์ตามความเห็นของฟิโนนะฮะแต่ก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าสุริยวรมันที่1 แต่อย่างไรก็ดีนะครับ กษัตริย์พระองค์นี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์เขมรโบราณ ได้แผ่ขยายอำนาจเข้าสู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไปถึงเชียงแสน ทางใต้นั้นอำนาจไปถึงตามพริง ทั้งยังกล่าวด้วยว่าพระองค์ทรงเป็นโอรสองค์หนึ่งของกษัตริย์ตามพริง สถาปนาอำนาจด้วยการกำราบศัตรูในคราวสงครามกลางเมือง ดังที่ผมได้เกริ่นไป จารึกนะฮะระบุว่าพระองค์ได้บัลลังก์มาโดยการใช้ดาบทำลายกลุ่มศัตรูของพระองค์ สถาปัตยกรรมที่สำคัญในสมัยนี้มีมากมาย เช่น ปราสาทตาแก้ว ที่เริ่มสร้างมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 เป็นการสร้างด้วยหินทรายครั้งแรกของศิลปะเขมร ตรงกลางทำเป็นชานชาลาขนาดใหญ่ มีปราง5ยอดตั้งอยู่ และก็มีปราสาทแห่งตำนาน ก็คือปราสาทพิมานนาค หรือพิมานอากาศ ซึ่งมีเรื่องเล่าในชาวเขมรโบราณว่าปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นสำหรับเป็นที่ให้สุริยะวรมันที่1ได้พบกับธิดาพญานาค ทุกคืนนะฮะธิดาพญานาคจะมาปรากฏกายในรูปของหญิงสาวสวยงาม ซึ่งกษัตริย์สุริยะวรมันที่1นะฮะจะต้องมาอยู่กับธิดาพญานาคก่อนที่จะไปอยู่กับคนอื่นๆมิฉะนั้นแล้วภัยพิบัติจะต้องเกิดกับอาณาจักร ซึ่งก็เป็นความเชื่อโบราณนะครับว่าพญานาคนั้นเป็นเจ้าของดินแดนของเขมรทั้งหมด หลังจากสิ้นสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่1โอรสของพระองค์ก็คือพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่2ครองราชย์ต่อ แต่อำนาจของเขมรโบราณก็วุ่นวายนะฮะมีสงคราม มีจลาจลเกิดขึ้นเรื่อยๆ พระองค์นั้นมัวแต่ปราบกบฏจนแทบไม่มีเวลาที่จะมาสร้างสรรค์อะไรเลย จะมีที่โดดเด่นก็คือปราสาทบาปวนที่นักประวัติศาสตร์ในยุคหลังอย่างปามองติเออร์มองว่าเป็นปราสาทที่หาที่ติได้น้อยที่สุดในบรรดาศิลปะเขมร แม้แต่จูต้ากวนชาวจีนที่มาเห็นปราสาทบาปวนยังมองว่ามันมหัศจรรย์มาก แต่การกบฏและเหตุการณ์ความวุ่นวายยังมีสืบต่อมาอีกหลายสมัย จนกระทั่งนะครับถูกยุติลงด้วยความเก่งกาจของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง สมัยสุริยะวรมันที่สอง กษัตริย์พระองค์นี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งนะฮะด้วยการขยายอาณาเขตออกไปไกลทางใต้เนี่ยแผ่ถึงมาลายู ทางตะวันออกจรดจำปาบางส่วน ส่วนด้านเหนือจรดประเทศลาว และในสมัยนี้เริ่มฟื้นฟูสัมพันธมิตรกับจีนขึ้นใหม่ ได้ส่งทูตไปจีน3ครั้ง เพื่อผลประโยชน์ทางด้านการค้า และพระองค์นะฮะยังทรงสร้างสถาปัตยกรรมที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปกรรมที่สำคัญและล้ำค่าที่สุดของเขมร เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็คือปราสาทนครวัด อยู่ตอนบนของทะเลสาบเป็นโบราณสถานที่มหัศจรรย์มากนะครับ ถ้าใครได้ไปจนถึงมีตำนานนะครับ พยายามจะกล่าวว่านครวัดนั้นไม่ใช่คนสร้าง แต่พระอินทร์เหาะลงมาเนรมิตเองโดยเฉพาะ เดิมทีเดียวนั้นยอดปรางทั้ง9นั้นปิดด้วยทองคำมีภาพสลักที่สวยงามทั้งนูนต่ำนูนสูงแสดงเหตุการณ์ต่างๆในสมัยนั้นอย่างน่าพิศวงเลยนะครับ ในปราสาทตรงกลางมีเทวรูปพระวิษณุเทวรูปนี้จะนำออกมาจากแท่นบูชาในหน้าเทศกาลความจริงเทวรูปนี้ก็คือตัวแทนของกษัตริย์ที่ได้กลายเป็นเทพวิษณุไปแล้วซึ่งก็คือรูปจำลองของสุริยะวรมันที่สองนั่นเองนะครับ และก็สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นสุสานของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองอีกด้วยนะครับนอกจากปราสาทแล้วสมัยนี้ยังสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นและสร้างถนนเพื่อความสะดวกในการคมนาคมและการเพาะปลูกก็ดีขึ้นนะฮะ ส่วนการบูชาพระเจ้าสมัยนี้ได้เปลี่ยนจากการนับถือพระศิวะมาเป็นพระนารายณ์ พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองสิ้นพระชนม์เมื่อใดนั้นไม่แน่ชัดนะครับจารึกต่างๆของจามปาระบุว่าพระองค์ยังคงครองราชย์อยู่ในค.ศ. 1149 ยอสเซเดนักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญเขมรโบราณนะฮะมองว่าพระองค์คงจะส่งกองทัพไปตีเมืองตั้งเกียแต่พ่ายแพ้ยับเยินเมื่อค.ศ. 1150 และพระองค์ก็คงจะสิ้นพระชนในปีนั้นนั่นเอง และผลนะฮะจากการขยายอำนาจและการสร้างปราสาทขนาดใหญ่ในสมัยนี้ ทำให้รัฐต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเสริมกำลังทัพอุปกรณ์การก่อสร้างและเกณฑ์แรงงานเสบียงอาหาร ทำให้หลังสมัยนี้นะครับมีแต่ความเดือดร้อนเกิดขึ้น ตลอดจนศัตรูทางตะวันออกก็คือจามปา พยายามที่จะเข้ามารุกรานทำให้อาณาจักรขอมหลังสมัยนี้อ่อนแอลงดินแดนที่เคยอยู่ใต้อำนาจนั้นก็พยายามที่จะแยกตัวเป็นอิสระซึ่งเป็นยุคมืดมนของประวัติศาสตร์เขมรโบราณเลยทีเดียวหลักฐานข้อมูลก็น้อยมากนะฮะจนในที่สุดนะฮะก็ได้ถูกฟื้นฟูให้กลับมายิ่งใหญ่รุ่งเรืองอีกครั้งในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7สมัยชัยวรมันที่7ก็กล่าวไปแล้วนะครับว่าหลังสิ้นสุดสุริยะวรมันที่2ถือเป็นยุคมืดมนของประวัติศาสตร์เขมรโบราณทั้งหลักฐานข้อมูลยังน้อยจนต่อมาในที่สุดก็ถูกฟื้นฟูให้ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งในสมัยของชัยวรมันที่7ซึ่งกษัตริย์พระองค์นี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ไม่น้อยไปกว่าสุริยะวรมันที่2นะฮะเป็นทั้งนักรบนักปกครองและนักก่อสร้างที่มีความสามารถมากพระองค์หนึ่ง พระองค์เริ่มราชการของพระองค์ด้วยการปราบปรามความวุ่นวายต่างๆเมื่อปราบปรามความวุ่นวายให้เป็นปกติหลังขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ก็ทำการขยายอำนาจไปยังจามปา ทำสงครามกันหลายครั้งนะครับในที่สุดจามปาก็ต้องตกอยู่ในอำนาจของพระองค์และยังขยายอำนาจไปยังดินแดนต่างๆได้อย่างกว้างขวางอาจจะมากกว่าสมัยของสุริยะวรมันที่2ด้วยซ้ำไปนะฮะ ชัยวรมันที่7สร้างนครธมขึ้นบ้างก็เรียกว่าพระนครหลวงนะฮะกล่าวกันว่าเพื่อให้เป็นเมืองป้อมปราการสำหรับป้องกันการลุกรานจากศัตรูภายนอกไม่ให้ใครตีแตกง่ายๆโดยเฉพาะจามปา มีกำแพงขนาดใหญ่ล้อมรอบไว้ พระกำแพงมี5ประตู ซุ้มประตูเป็นศิลปะที่แปลกตามากนะครับ ใจกลางนครธมจะมีตัวปราสาทที่ชื่อว่าปราสาทบายน เป็นศิลปะที่แปลกที่สุดในบรรดาวิหารทั้งหมดของเขมรโบราณสมัยพระนคร มีขนาดใหญ่เป็นที่สองรองจากนครวัด มีการแกะสลักหน้าคนบนยอดปราสาท ก็คือหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นั่นเองนะฮะ ในฐานะพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ทั้งยังประดิษฐานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรด้วยนะครับ ในปราสาทบายนมีภาพสลักที่สวยงามแห่งหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์เขมรสมัยนั้น เช่น การสงครามกับจามปา ชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันของชาวเขมรอย่างละเอียดนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ยังสร้างปราสาทวิหารในดินแดนที่เขมรไปครองด้วยนะครับ พร้อมกับสร้างถนนเชื่อมกับนครธม สร้างศาลาพักเป็นระยะระยะราว 121 แห่งสำหรับคนเดินทางสู่นครธมนะฮะ และก็นำพระพุทธรูปนะครับตามความนับถือของพุทธศาสนาไปประดิษฐานในที่ต่างๆ ที่อยู่ในอำนาจของพระองค์อีกด้วย ศาสนาสมัยนี้พุทธศาสนาเป็นที่ยอมรับในราชสำนัก กล่าวกันว่าพระองค์นั้นก็นับถือศาสนาพุทธตามพระราชบิดาของพระองค์ ถือเป็นคติพุทธราชานะฮะ แต่การบูชาพระศิวะและพระนารายณ์ก็ยังมีอยู่นะครับในหมู่ขุนนางและเจ้านายในราชสำนัก มีการขุดพบพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะฮะบริเวณนั้นด้วย แต่พอสิ้นรัชกาลของพระองค์ประติมากรรมเกี่ยวกับศาสนาพุทธก็ถูกทำลายไป เพราะกษัตริย์องค์ต่อมาไม่นับถือนั่นเอง มีคำกล่าวว่านะครับแม้พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จะทรงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และอาจพูดได้ว่าสมัยของพระองค์นั้นเจริญที่สุดด้วย แต่พระองค์ก็ได้ทำให้ราษฎรของพระองค์นั้นยากจนข้นแค้นลงเช่นกัน เก็บภาษีสูง เกณฑ์แรงงานมาใช้มาก และใช้ในการทหารอย่างไม่รู้จักจบสิ้น ยอสเซเดนะฮะตั้งคำถามว่าพระองค์จะถูกพิจารณาในแง่ต่อไปนี้หรือไม่ ก็คือเป็นผู้บ้าการก่อสร้างและความเป็นอัจฉริยะอย่างโง่เขลาของพระองค์ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาณาจักรบ้านเมืองของพระองค์นั้นเสื่อมโทรมลง อันนี้ก็เป็นความเห็นของยอสเซดีนะครับ ผมไม่เกี่ยวนะครับ การที่ประชาชนถูกเกณฑ์แรงงานมาสร้างเทวสถานขนาดใหญ่ ให้เป็นที่ประดิษฐานเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้านะฮะเริ่มเสื่อมคลายลง ด้วยการเกณฑ์คนมาสร้างนั้นก็ไม่ได้เหมือนเดิม เพราะเริ่มจะมีการต่อต้านมากขึ้น ทั้งในขณะนั้นเขมรโบราณมีเทวสถานใหญ่โตที่สร้างมาก่อนแล้ว จนถึงสมัยของชัยวรมันที่ 7 มีราว 20,000 แห่ง ต้องใช้นักบวชและข้าทาสคอยดูแลนะครับ ประมาณหลายแสนคน ต้องจ่ายค่าอาหารปีละเป็นตันๆเยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นภาระหนักมาก หากสมัยนั้นมีกษัตริย์ที่ไม่เข้มแข็งและยิ่งใหญ่พอ คงไม่สามารถที่จะควบคุมผู้คนและเกณฑ์แรงงานได้ ซึ่งก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของอาณาจักรมากเช่นกันนะครับ จากนโยบายของเขมรโบราณนะครับ ที่ใช้สงครามในการขยายอำนาจออกไปอย่างกว้างขวาง และการก่อสร้างที่ใหญ่เกินตัวทำให้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยทั่วไป และทำให้อาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณสมัยนั้น เริ่มจะยากจนและเสื่อมลงในเวลาต่อมา พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นั้นสวรรคตเมื่อใดไม่แน่ชัดนะครับและรายละเอียดเหตุการณ์หลังสมัยของพระองค์ก็คลุมเครือไม่มีข้อมูลหรือหลักฐานที่เพียงพอจะสืบค้นได้แม้กระทั่งหลักฐานที่พอจะเกี่ยวข้องเช่นจากจามปาจากไทยหรือจีนก็ไม่ค่อยมีนะครับผลงานต่างๆก็สูญหายไปหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์กองทัพเขมรโบราณถอนทหารออกจากจามปาแล้วก็ปฏิกิริยาจากพวกที่นับถือฮินดูมีการทำลายพุทธราชานะครับมีการทำลายประติมากรรมเกี่ยวกับพุทธมากมายแล้วก็เอาศิวลึงกลับเข้ามาบูชาอีกครั้งแทนที่การบูชาโลเกศวรทุกแห่งนะ สรุปอย่างง่ายๆก็คือหลังสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นี้ไปแล้วนะครับขอมหรือเขมรโบราณก็เริ่มอ่อนแอและเสื่อมลงอีกทั้งอาณาจักรที่เข้มแข็งก็เกิดใหม่ขึ้นมากมายโดยเฉพาะในไทยเช่นสุโขทัยอยุธยาเป็นต้นและก็มีอาณาจักรบริเวณใกล้เคียงเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผนวกกับความอ่อนแอของอาณาจักรขอมโบราณจึงถือเป็นอันยุติความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมโบราณสมัยพระนครลงดังนี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวของอาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณในยุคสมัยของพระนครหลวงนะครับที่ทางเรานำมาเล่าสู่กันฟังจะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่กษัตริย์เขมรโบราณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนขึ้นอยู่กับการสร้างปราสาทว่าคุณสร้างปราสาทได้ใหญ่แค่ไหนและก็ขยายอำนาจไปได้ไกลแค่ไหนนั่นเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนจะกินดีอยู่ดีแค่ไหนหรือเศรษฐกิจการค้าจะดีหรือไม่ จนสุดท้ายก็ต้องเสื่อมสลายลงตามยุคสมัย เอาละครับก็หวังว่าเรื่องที่นำมาเล่าในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนทุกท่านนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ